ตรงไหนขึ้นขึ้นตรงนี้เหรอ
ขึ้นตรงนี้แล้วก็เดินไปนี่
นี่มันต้องขึ้นข้างๆเออ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ Nissan Kicks Gen สอง นะครับ ที่มาเยี่ยม Nissan Mega Automobile นะครับแต่ขอเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับพบกับ Nissan Kicks ตัวจริงได้ที่ Central World วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น นะครับแล้วเชิญพบกันทุกคนที่ Central World นะครับ พอละจบ take เดียวผ่านโหเดี๋ยวนี้ธรรมดาที่ไหนอ่ะมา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 
ทำงานตามสั่งอย่างเดียวไม่สั่งไม่ทำ <laughs> ไม่เรียกก็ไม่มายืนดู
นี่ว่า